รักแท้มีอยู่จริงนะครับ อย่างผู้ผัวเมียคู่นี้
ค่ะ อืม
คือ เอ่อเมียป่วยเป็นมะเร็ง และตัวของสามีเองเนี่ยต้องดูแลคนเป็นมะเร็งบางทีเขาดูแลตัวเองลำบาก ต้องพาไปทำคีโม ต้องพาไปหาหมอ
ค่ะ
และผู้ชายคนนี้เนี่ยทำงานที่ไหนก็โดนไล่ออก เพราะ ไม่มีเวลาทำงานเต็มที่ อันนี้ก็มุมหนึ่งนะเข้าใจนะฮะว่าทำงานไม่เต็มที่นายจ้างหรือว่าที่เขามาจ้างเราอ่ะเขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นคือเขาก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ พี่ผู้ชายคนนี้ก็เข้าใจนะเข้าใจแต่สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าต้องดูแลเมียตัวเองคุณผู้ชม เดี๋ยวไล่เรียงเรื่องนี้ให้ดูกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนได้เห็นคลิป เข้าไปดูเข้าไปให้กำลังใจพี่ผู้ชายคนนี้ และพี่ผู้หญิงครอบครัวนี้เนี่ยเป็นล้านครั้งล้านวิวแล้วคุณผู้ชมครับ พี่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณสุรชัยชัยบาล มีคนเข้าไปดูเยอะจริงๆครับ
ค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยผมเริ่มให้ดูตั้งแต่คลิป ที่ดูแลลูกน้อยกับภรรยา เป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่แรกเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยโดนเจ้านายไล่ออก เพราะว่าต้องหยุดงานมาดูแลลูกน้อย ส่วนเมียผมก็ป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งคุณผู้ชมนะ
อืม
ลูกก็ต้องดู
วัยเปล
เมียก็ต้องดูชีวิตผมกำลังย่ำแย่ครับ แล้วมาเจอเรื่องซ้ำเติม ซึ่งไม่ได้สร้างเรื่องนี้คือภาพที่โรงพยาบาลเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ย พาเมีย มาที่โรงพยาบาลจับไม้จับมือให้กำลังใจกันคุณผู้ชม
เออให้กำลังใจ
และที่สำคัญก็คือการเดินทางไปโรงพยาบาล ไม่ใช่ใกล้เลยนะ
อืม เพราะว่าเขาจะต้องไปกลับเนี่ย เชื่อไหมคุณผู้ชม คือจากเพชรบูรณ์น่ะไปร้อยเอ็ดนะ
ครับ
ระยะทางเกือบ แปดร้อย กิโลเมตรค่ะ
แปดร้อยกิโล
เออ ไม่ใช่น้อยๆนะ หลายชั่วโมงเลยนะคะ ข้ามจังหวัดแบบนี้เพราะฉะนั้นใช้เวลา
เออ
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยสองล้อ พากันไป
แดดฝนก็ต้องฝ่าไปอ่ะ
โอ้โห
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องลางานไง
ส่วนคลิปนี้ครับนี่หวีผม ดูแลภรรยาตอนที่เตรียมจะทำคีโมคีโมคือการฉายแสงเนาะ
ค่ะ
ในการที่จะฆ่าเชื้อฆ่าเซลล์มะเร็งอ่ะ แล้วก็ให้กำลังใจภรรยาครับบอกว่า หลังจากคีโมแล้วไม่มีผมปกติผมร่วงเนาะแพ้คีโม
อืมค่ะ
ไม่มีผมก็ไม่เป็นไรนะ เออแล้วก็เป็นคลิปคีโม แล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วนี่อย่างที่บอกอะครับ แพ้คีโมก็ผมร่วง
ค่ะ
แล้ววิธีการของพี่ผู้ชายคือให้กำลังใจแบบนี้
เออ ก็คือโกนหัวเป็นเพื่อนเลย
ใช่
เจ้าอายไผบ่ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอ ที่มีแฟนจนจนคืออาย
เอ้ย
ความฝันที่เรา
อย่าทิ่มปิ้นไป
เจ้าอายไผ
เนี่ยคุณผู้ชม คือเวลาคนป่วยเนาะ คนป่วยเนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุด
ค่ะ
คนข้างตัวที่อยู่ใกล้กำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดจริงๆ
อืม
คือป่วยกายแต่ใจไม่ป่วยมันสู้ได้ต่อนะ
ใช่
ครอบครัวนี้ผมเชื่อเหลือเกินใจสู้สุดๆเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุรชัยหรือว่าคุณเยาวลักษณ์เราตามไปเจอที่บ้านเนี่ยนะครับบ้านอยู่ตรงนี้ครับ คือที่บ้านเนี่ยก็ฐานะค่อนข้างยากจนแหละนะแต่ว่าก็ป่วยก็ต้องรักษาก็ต้องพยายามอย่างถึงที่สุดอะ พี่สุรชัยเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเป็นลูกจ้างร้านข้าวสาร พอเมียป่วยปุ๊บเป็นมะเร็งก็ต้องพาเมียไปโรงพยาบาลบ่อยๆก็โดนไล่ออก แล้วก็กลับมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดเพราะว่าอยู่ใกล้ศูนย์มะเร็ง ตอนมาอยู่ร้อยเอ็ดก็เป็นไรเดอร์ ไรเดอร์ก็ต้องวิ่งส่งอาหารน่ะ ทำยอดไม่ค่อยได้เพราะส่วนมากดูแลเมีย
อืม
ลำบากอีกนะครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายย้ายไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ทั้งสองคนเลย ก็ไปทำงานที่ร้านข้าวสารสุดท้ายโดนไล่ออกอีกครับเพราะว่านายจ้างบอกว่า เธอหยุดบ่อยเกินไปละ
อืม
ประมาณนี้นะแต่คือมันมีเหตุผลไงในการหยุดก็คือดูแลเมียที่กำลังป่วย ซึ่งตัวของพี่สุรชัยบอกผมไม่โกรธเลยไล่ผมออกผมตกงานหลายที่อ่ะผมเข้าใจนายจ้างผมหมดเลยเพราะผมเองก็ทำงานได้ไม่เต็มที่จริงๆแหละ แต่ชีวิตมันสู้นะครับต้องสู้ก็คือผมก็ไปหางานกรรมกรก็ทำก่อสร้างก็ทำถางหญ้าก็ทำงานก็ไม่ค่อยมีถามว่าเครียดไหมเครียดนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่กอดนี้มันกอดให้กำลังใจจริงๆคุณผู้ชมดูสิ เป็นกอดที่มันตอบคำถามทุกอย่างอะ เราต้องสู้เราต้องอยู่ต่อจริงๆเพราะพี่สุรชัยบอกเราต้องสู้ครับเพื่อทั้งลูกแล้วก็ทั้งเมียครับ
ผมไม่กล้าปล่อยให้เขาอยู่ลำพังกับลูกสองคนครับ อยู่บ่อยก็ <laughs> งานเขาก็ ไม่คล่องตัวครับ
สุดท้ายเห็นว่าเจ้านายสั่งให้หยุดงาน
ครับผม
แล้วเป็นยังไง
ก็หมดหมดแรงครับ
ยังไง
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไหนมาซื้อนมให้ลูกครับ ครั้งล่าสุดผมกลับมาเหลือตังค์ไว้ยี่สิบห้าบาทครับ แต่กินน้ำก็ ต้องเสียสละให้คนป่วยก่อนครับ ผมทีหลังก็ได้
คุณผู้ชมคือชื่นชมคุณพี่สุรชัยจริงๆนะคือถึงแม้ว่าตัวเองจะเครียดแต่ก็ต้องเป็นเสาหลักให้กับคนที่เรารัก
ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายเห็นว่าเจ้านายสั่งให้หยุดงาน
คุยกับทางด้านของภรรยาบ้างภรรยาบอกว่าตอนนี้มีรายได้เงินอุดหนุนบุตรเงินประกันสังคมเงินพิการ
ไหนเยาวรัตน์ลอง
หลักร้อยนะคะ
เล่าเหตุการณ์การป่วย
ครับ
อารมณ์รวมกันก็พันกว่าๆทั้งหมดก็ต้องเอาไปซื้อนมให้ลูกลูกก็
ที่เกิดขึ้นกับเราให้ฟังหน่อยสิ
อืม
สำคัญที่สุดถูกไหมคะ
ใช่
ยอมรับว่ามันไม่พอหรอกแล้วตอนนี้ตัวเธอก็ก็เครียดเหมือนกัน
คลำแล้วมันเจอก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆค่ะ
เคยคิดเลยนะหรือว่าฉันจะหยุด
แล้วทีนี้ก็เออ
หยุดไปฉายแสงหยุดรักษา
ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ครับ
เพราะว่าไปฉายแสงทีก็ใช้เงินไม่ต่ำกว่า สามพันสี่พันกลัวว่าจะเป็นภาระของครอบครัวค่ะ
หมอเจาะออกมาก็ บอกว่าเป็นแค่ต่อมไขมันธรรมดาปกติค่ะจนมาตั้งครรภ์ ท้องได้เจ็ดเดือน นึงอะค่ะ ลูกจะกินนม แล้วหนูเหลือนมแค่ช้อนเดียว หนูก็เจือจางให้ลูกใส่น้ำไปห้าออน คือหาเงินไม่ทันนะคะ เนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่หนูว่าอยากจะหยุดคีโมด้วย ว่าเงินก็ไม่มีไปหาหมอแล้วนมลูกอีกแล้วเขาก็โดนเลิกจ้างอีกไหมขนาดยังทำงานอยู่ยังไม่พอเลยอะค่ะต้องมียา
อืมเนี่ยคุณผู้ชมสู้จริงๆ
อืม ใช่
สู้ทั้งคู่เลยนะคะเนี่ยที่ลงคลิป TikTok ไปก็ได้กำลังใจมาอย่างล้นหลามเลยละค่ะ
ครับ
มีความรู้สึกว่ามีอาการแปลกๆเมื่อเดือนมกรา
ใครที่อยากช่วยเหลือนะคะ จะเป็นผ้าอ้อมค่านมของลูกหรือว่าจะช่วยเหลือทั้งสองสามีภรรยา
อีกอ่อนหนูนะคะ คือคลำแล้วมันเจอก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆค่ะ
โอนได้เลยนะเลขบัญชีเนี่ยเราขึ้นให้ด้านบนหน้าจอแล้วนะคะ
ครับ
ชื่อบัญชีพี่สุรชัย หรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดก็ได้เหมือนกันค่ะ
เออ อ่ะ ร่วมให้กำลังใจกันได้คุณผู้ชม
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้